ลงมาก่อนครับ
ใช่ครับวันนี้พยายามยิงอยู่ครับคุณผู้ชมครับโอ้แล้วเนี่ยเป็ดเด็ดครับเก็บงานไปที่เรียบร้อยแล้วตองเคนนะน้องหนัง KM99 ครับคุณผู้ชมครับ
ระเบิดไปน็อกเลยเย็นสั่งได้แล้วอย่างซุดโดนรถถอยมาน็อกครับผมแล้วสเกิร์ตนะได้น็อกของตองเคไป
แล้วถูกสกิล
ชีคิงเหรอ สะดุดชื่อผู้เล่นตรงนี้
นะไปครับแล้วเรียบร้อยครับไดโนสู้ๆครับปิดงานทางด้านของอินเทรสปอร์ตออกไปแล้วนูรินรับ
แต่ภาพไปที่นี่
AG แล้วข้างหน้านั้นใครแวนโอติก้า
เพื่อนร่วมทีมก่อนแล้วมีปาเกเนตสวนกลับคืนมาด้วยครับ
โอเคมีเกเนต
ไม่โดนนะแวนโดติก้าขออีกหนึ่งลูกตรงนี้ยังไงสวยงาม
อุ้ย ใต้ท้องรถเรียบร้อยครับโอ้โหเก็บ
เซอร์คัสครับผมโดนยิงเคอมาครับแล้วกดคอไปตรงนี้ยังไงเลเยสไปน็อกทางโอปอนได้แล้วแวนโดติก้าไปน็อกไอซิซาน่ามาแล้วปิดงานเลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม
โอ้ชิวตรงนี้บอกว่าขอ reload กระสุนแป๊บหนึ่งเพื่อนตรงนั้นยังไงเฮ้ย
เอ้ย
โอ้
เอาละ4ทีมสุดท้ายครับผมแต่ว่า daytrade เหลือครบ4คนครับผมต้องดู
หรือจะเป็นแนท
อุ้ยถ้าเล่นดีๆได้อยู่นะทางด้านของแนทครับผม
ใช่ครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้แต่ว่าตรงนี้ไม่ว่ะ
daytrade Gaming 16 kill ครับ
อุ้ย
อุ้ยเห็น
ได้ยินเสียงอะเอ๋
แล้วเป็นอุ้ย โอ้โหเป็นเรนเจอร์เอ็กครับจะได้ดีกว่านะทั้งของรีเจนยังไปบอกว่าเพื่อนตรงนี้หลอมๆให้แล้วนะเขายิงมายังไงเปี่ยวเหลียงกล้ามาเป็นแกเนตแล้วติดหัวไปแกเนตลูกนี้บอลซามะ
งานให้เพื่อนตรงนี้
เรียบกันมาก่อนกลับเข้ามาในตัวบ้านและกลางวงที่ตอนนี้พิธีละทรไฟ
รี
แล้วยังไงขอไปแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหเป็นพีออนคิวนะปิดกันนะของโบย่าบอย
เราหันมาเจอตรงนี้ยังไงเรียบ
ไปแล้วแน่แล้วนะ
ไปคนหนึ่งเป็นโลซิเตเจอาร์ถ้าไม่ระวังแบบนี้อาจจะเกิดบาดแผลจากทางด้านหลังได้แล้วตองเคเปิดน้ำเปรียวเหลียงไปได้ก่อนเอาละครับเป็ดเดชบอกมาเพื่อนจัดให้สักหนึ่งดอกแล้วลีออนคิวเก็บงานเปรียวเหลียงไป
เปรียว เปล่าแล้ววงเฟสที่9มาแล้วแล้วโลซิเตต JR เดินขึ้นมาบอกไม่รออะไรแล้วเพื่อนครับผมแล้วอุ้ยน็อกไปได้หนึ่ง
แล้วมาอุ้ยแล้ว ใช่ครับแล้วลีออนคิวขึ้นมาตรงนี้ถ้าเป็นไปแล้วจะโดนเขาสวนลีออนคิวแล้วเรียบร้อยครับ
เอ้า
Magicesports 13 kill ครับ